คัดครับ 5 4 3 2ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ในกองถ่ายนะวันนี้พี่เป้าเห็นหน้าคุ้นรู้จักกันนะฮะที่ใส่ชุดนี้คือเป็นตำนานของคำชะโนดแท้ๆเลย
พี่ในเรื่องผมเป็นท้าวอะไรนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งกับพญาศรีสุโธ
พญาศรีสุโธ
นะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็น ท้าวศรีสุวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่ สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ ชะโนดอะไรนะพี่
คำชะโนด
คำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปี มาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ ครอง
นาคีมาโมทนา แม่ย่าปทุมมาแห่งคำชะโนดกราบเชิญต้อนรับสายยานพญานาคราช เทวันจักรมณีราชตินาคราชเจ้า นาคเจ็ดเสียนนาคเก้าเสียนนาคสามเสียนเจ้าแห่งบาดาลผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ท่านประทับมาสู่สถานลึกพุทธรัตนมณี
มาแล้วมาแล้ว
พญานาคเชิญ
ข้างหลังยกมือ
5 4 3 2
ยุติธรรมดีพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าไม่ใช่ไว้ข้าพเจ้าไม่ได้ ต้องเป็นข้าพเจ้านะข้าพเจ้าไม่ได้นะ
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนาคราชกับศรีสุวรรณ
แยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้ เราเจ้าพญาสู้รบ
ป๋าก็สวดขึ้นนะโมตัสสะสักหน่อย ขึ้นเลยเดี๋ยวเอาเสียง
เชิญตามเสด็จไปทอดพระเนตร ที่เมืองของหม่อมฉันก็ได้พระเจ้าค่ะ
เราไม่อยากจะเชื่อท่าน ถ้าท่าน หนอกระแสล่าง ออกล่าสัตว์มามากมาย ข้ามิเคยเห็นสัตว์ใหญ่ตัวจะเล็กขนาดนี้
ก็แล้วแต่พระองค์ท่านจะคิดกัน
5 4 3 2 4 action
สุขาที เจ้าทั้งสองคน
งูเข้าไปแล้ว
ก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับ
แม่น้ำน่านที่ขุด
มันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุด
ครับ
แม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป
นะ
ก็เลยไม่ได้เป็นพระเจ้าศรีสุโธทราช
ผมไปในแม่น้ำโขงนะเนี่ย
<laughs> โอ้ผมโชคดี
นะเดี๋ยว
เพราะผมไม่ไหว้ที่จังหวัดน่านเลยก็เลยได้โอ้โหบุญนะที่เป็นท้าวสุวรรณนาคครับ
คือ พี่เราเปิดตำนานเนี่ยใครยังไม่ใครเป็นทำแนวของตำนานนี้เลย
ครับ ไม่มีพี่ไม่มี
นะมีแต่เรื่องเล่ามาอยู่นำนี้นะบอกกล่าวขานเป็นการเล่ามาใส่ภาพประดับอันนี้เราขนดารามา
ใช่ ไม่ดารา
ดาราที่เล่นนอกจากพี่เป้าแล้วยังมีพี่อุเทนบุญยง
ครับ โอ้โหพี่เทนนี่ไม่เคยนะครับ
นะฮะไม่เคยเล่น
หลังจากเขาสมิงแล้วแกไม่เคยไปเล่นให้ใครเลย
พระเอก ใช่
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนาน
คำชะโนด
คำชะโนด ถือว่าเป็นความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มาร่วมงานตรงนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆก็
นะเปลี่ยนบทบาทนะเนี่ย
หลีกเล้นละหลีกเล้นจากสังคม
เปลี่ยนบทบาท
วงการบู๊มานานละ คงได้มีโอกาสหวนกลับมาใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ
นะที่ว่าดูยากนะ
ครอง แม่น้ำน่าน
เล่นก็ยากนะ
ติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มาบรรจบมายังไง
นะ
ต้องชมนะครับจาก
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เพราะเสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่านหมดแล้ว
คำชะโนด ก็โอ้โหยิ่งน่าตามเลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับ คำชะโนดตำนานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าวรปักษ์ศิลปินลูกหลานฝากด้วยนะครับ
ฝากครับฝาก